เรื่องของค่า gas fee ไม่พอนะครับ แล้วทำให้
และเราสามารถรับ Ethereum ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะไม่เสียเรื่องของ
ตัว Ethereum เนี่ยไม่ยอมโอนออกไปที่ Wallet ของเพื่อนๆนะครับ
ไปดูกันว่าเราต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Kidkung Expert Mining นะครับ วันนี้นะครับทางฝั่งของ Expert Mine เราก็จะมานะฮะแนะนำวิธีการนะครับในส่วนของปัญหาที่เพื่อนๆเจอกันหลายๆคนนะครับในส่วนของเรื่องของค่า gas fee ไม่พอนะครับแล้วทำให้ตัว Ethereum เนี่ยไม่ยอมโอนออกไปที่ Wallet ของเพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่ๆนะฮะที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับโอเคเราก็จะมานะฮะสอนวิธีการนะครับในการตั้งค่าแก๊สใหม่แล้วกันนะครับเพื่อให้เหรียญ Ethereum ออกมาจากเหมืองเรา และเราสามารถรับ Ethereum ได้เหมือนเดิมนะครับเราก็จะไม่เสียเรื่องของรายได้ตรงนี้ไปนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับไปดูกันว่าเราต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นเลยนะครับก็คือเราให้เรากรอกตัวอ่าตัว wallet Ethereum ก่อนนะฮะตรงด้านบนตรงนี้นะครับเมื่อเรากรอกตัว wallet Ethereum ตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับในจุดที่เราต้องทำต่อก็คือเราให้เข้ามาที่ค่า setting นะครับโอเคหลังจากที่เข้ามาที่หน้า setting เสร็จปุ๊บเราจะอยู่ในส่วนของตัว notification นะครับให้เรากดมาที่ตัว payment method นะครับอ่าโอเคหลังจากที่เรามาที่ตัว payment method นะครับเราจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนคือ แอล สอง Polygon กับ Ethereum Mainnet นะครับให้เราเข้าไปที่ Ethereum Mainnet นะครับกดไปที่ตัวนะฮะ Gas นะครับ Limit Threshold นะครับก็คือค่าขั้นต่ำของการตั้งค่าแก๊สในการ transfer ของตัวเหรียญ Ethereum เรานั่นเองนะครับโดยจุดแรกนะครับก็คือค่า payment threshold นะฮะของตัว Ethereum นะครับซึ่งขั้นต่ำจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็สูงสุดไว้ที่ สิบ Ethereum นะครับตอนนี้เราก็จะตั้งค่าเอาไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับอันนี้ของผมจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดห้า แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวค่าแก๊สเดิมทีเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับของทุกๆคนเลยเปิดมาจะอยู่ที่ สี่สิบ ซึ่งเราจะต้องปรับค่าแก๊สขึ้นโดยปกติตอนนี้มันจะกินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแนะนำนะฮะให้เพื่อนๆตั้งเอาไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับแต่ถามว่ามากกว่านั้นได้ไหมได้ก็ยังไงก็ได้ขอให้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับเราจะตั้งไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยก็ได้เผื่ออนาคตไว้เราจะขี้เกียจมาแก้หลายๆรอบนะครับแต่ตอนนี้ผมก็แนะนำให้ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องตั้งค่าก็คือค่า hint ด้านล่างสุดนะครับในส่วนของตัว validate your account นะครับ by completing the ไอ พี given below นะครับซึ่งตรงนี้นะฮะมันจะมี hint อยู่เป็นดอกจันดอกจัน ดอทหนึ่งร้อยนะครับซึ่งค่าตรงนี้นะฮะง่ายนิดเดียวเราไปเอาจากตรงนี้นะครับใน Simple Mining เรานะครับเรามาดูที่ Simple Mining เราเราไปดู rig ของเราที่แรงขุดสูงที่สุดนะครับย้ำว่าสูงที่สุดนะครับไปที่ System Information ตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเราจะเจอ ไอ พี พี อาร์ ไอ วี สแลช พี ยู บี นะครับเราจะเห็นคำว่า show ไอ พี อยู่ให้เรากด show ไอ พี นะครับเราจะไม่ได้ใช้ด้านหน้าเราจะใช้ตรง show ไอ พี นะครับซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง จุด เก้า เจ็ด จุด หนึ่ง เจ็ด จุด หนึ่งร้อย นะครับ มันก็จะสอดคล้องนะฮะกับค่า hint เราพอดี ซึ่งจริงๆเขาแอบใบ้มาให้เราแล้วว่าเป็น hint dot หนึ่งร้อยนะครับ เราก็กดวางไปนะครับ มันก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งจุดเก้าเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเราก็ตรวจสอบ ศูนย์จุดห้า โอเค ค่า gas fee เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ ไอ พี address เราตั้งไว้ที่ dot หนึ่งร้อย นะครับ เราก็กด update setting เข้าไปนะครับ อ่า โอเค หลังจากกด update setting เข้าไป your setting have been updated successfully นะครับ จะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้ นั่นแปลว่าสิ่งที่เราตั้งค่าตัวนี้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกลับไปดูที่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ตัวนะฮะ ในส่วนของ unpaid balance เราเนี่ยจะถูกตั้งโอนออกแล้ว อยู่ที่ paid on ตรงนี้นะฮะ อย่างของผมก็เหมือนกันก็คือปัญหามันเกิดวันที่หกนะครับ ทางฝั่งผมเองก็คือได้รับแจ้งมาแล้วผมก็เข้ามาเซตค่าวันที่เจ็ดนะครับ ตรงนี้นะฮะ วันที่เจ็ดก็จะถูกเตรียมนะครับในการโอนออกออกไปนะฮะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีโอนเข้าที่ Bitkub หรือว่า Hardware Wallet ของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ก็เราสามารถทำกันเองได้เลยนะครับ อันนี้ก็เผื่อเพื่อนๆติดปัญหาตรงนี้ก็สามารถทำเองตามคลิปง่ายๆตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็หวังว่านะครับในส่วนของฝั่ง Expert Mind เองก็ จะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าแก๊สตรงนี้ ยังไงก็หวังว่าจะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ติดปัญหาในเรื่องของการตั้งค่าค่าแก๊สฟรีตรงนี้ แล้วตอนนี้มีปัญหาเรื่อง Ethereum ไม่เข้านะครับ เราสามารถแก้นะครับ เบื้องต้นตามนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ยังไงก็ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ในส่วนของโควิดตอนนี้ก็ระบาดค่อนข้างมากนะฮะ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ในส่วนของช่อง Kidkung Expert Mining นะฮะ แล้วก็ช่อง ชีวิต A นะครับ เราก็จะทำคลิปนะครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ rig นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ rig อะไรเงี้ย เราก็จะทำเอาไว้ให้ช่วยเหลือเพื่อนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ Expert Mind ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ